สวัสดีครับ ตอบคำถามเกี่ยวกับกฎหมายแรงงานและประกันสังคม อี พี ห้าร้อยสาม ออกจากมาตรา สามสิบสาม เพิ่งสมัครมาตรา สามสิบเก้า เดือนเดียวยังหยุดทันไหมคะ มาตรา สามสิบเก้า ไม่ใช่ภาคบังคับ คุณจะทำไปกี่เดือน อยากหยุดเมื่อไหร่ก็หยุดได้ครับ ผมก็ไม่รู้นะว่า คุณจะเอาคำตอบของคำถามนี้ไปใช้ประโยชน์อะไร ผมก็ไม่เห็นว่ามันจะมีประโยชน์อะไร อ่ะ อาจจะมีประโยชน์นิดนึง เผื่อคุณอาจจะเป็นกังวลว่ามาตรา สามสิบเก้า เขาบังคับให้เป็นตลอดชีวิต คุณจะได้หายกังวลครับ เอาเป็นว่าอยากออกไปลาออกเมื่อไหร่ก็ได้ครับ หรือแม้แต่คุณขาดส่งไป ความเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า ก็จะสิ้นสุดลงครับ ถ้าอยากรู้ประเด็นอื่นถามเข้ามาใหม่ครับ ผมขออนุญาตไม่ตอบเกินที่คุณถามก็แล้วกัน คุณถามแค่นี้ ผมตอบแค่นี้ครับ อยากหยุดเมื่อไหร่ ไปลาออกครับ ขอบคุณสำหรับคำถามนี้ครับ ใครที่จะตั้งคำถามเข้ามาใหม่ ขอเชิญที่คลิปที่มีชื่อว่าพื้นที่ตั้งคำถาม แล้วพบกันใน อี พี ถัดไปครับ สวัสดีครับ